เมแกนเนี่ย มันเป็นหนังที่เว้นมา2 ปีจากภาคแรกนะครับผม2 ปีนะ ก็ภาคนี้เนี่ย เพิ่งเข้านี้วันแรกนะ ให้พี่นุ้ยแสดงความเห็นหน่อยเป็นไงบ้างนะครับผม ความรู้สึกหลังจากดูแล้วเนี่ย ดูเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างฮะเมแกน
คือถ้าถามพี่อ่ะ ก็อย่างที่เราตั้งหัวข้อเลยว่าเมแกนภาคเนี้ยหนังมันเปลี่ยนแนวแล้วลักษณะของการประชาสัมพันธ์เนาะที่ออกมาเนาะถ้าเราเข้าไปดูในแอปอะอย่างของเมเจอร์อย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยจัดอยู่ในประเภทของ horror thriller ใช่ไหมเป็นหนังแบบอารมณ์แบบสยองขวัญแต่พอเข้าไปอะมันกลายเป็นหนังไซไฟอะค่ะ
อืม
แล้วพอเข้าไปดูแล้วพอมันเป็นคือพี่อยากคาดหวังว่าจะเป็นแบบภาคแรกก็คือมีลักษณะของความแบบ
อืม
คือมีความน่ากลัว แต่พอเข้าไปปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยมันเป็นเหมือนแบบออกมาในเชิงของ AI แล้วก็เป็น science fiction นะแล้วก็มีความเป็นดราม่าอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออก็เลยเข้าไปแล้วก็รู้สึกแบบ ผิดหวัง ผิดหวังจากมันไม่ใช่ว่าหนังมันไม่ดีนะ
<laughs> โอ้โห
แต่คือมันผิดจากที่พี่อ่ะ จะคาดไว้ไง เออ
อืม
คืออย่างที่พี่บอกอะหนังช่วงเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าพอเราคาดหวังว่าเราจะไปดูอย่างหนึ่งเหมือนเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ attack13 วิญญาณหมายเลข13อะอันนี้เป็นหนังไทยก็บอกว่าตอนแรกดูจากโปสเตอร์คิดว่าจะเข้าไปดูหนังแบบเออวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยแต่พอเข้าไปถึงอุ๊ยมันเป็นหนังผี
อืม
Final Destination ของไทยนี่นา อันนั้นหนึ่งเรื่องที่พี่ก็รู้สึกแบบเข้าไปถึงคือสิ่งที่เห็นสิ่งที่คาดหวังอะกับสิ่งที่ เข้าไปดูของจริงอะมันเป็นคนละอย่างกันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่คือว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่ผู้ชมได้รับการสื่อสารมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้
อืม
ก็คือหนังของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อะหนังไทยอะเราเห็นไหม เรื่องอะไรอะ
อืมอืม
ห่าก้อมอะไรอะ
อืมอืม
พอเข้าไปอ่ะ เรานึกว่าเราจะไปดูหนังผี ไม่ใช่นะคะเป็นหนังเสียดสีสังคม
อืม อื
เออมันไม่ใช่หนังผีอ่ะก็คือเข้าไปถึงแบบตอนแรกเราคิดว่าเราจะไปดูผี
ม
เออแต่ปรากฏว่าไม่ใช่มันเป็นแบบมันเป็นการเสียดสีการเมืองไทยอ่ะ
อืม
เออแต่การสื่อสารไหมเรารู้ว่าเราคิดว่าเราจะไปดูผีปอบไม่ใช่เขาต้องการจะบอกว่าจริงๆ message ของเขาเขาต้องการจะบอกว่าเออแบบผีปอบที่ร้ายที่สุดก็คือนั่นแหละ
ทีนี้พี่นุ้ย
<laughs> นั่นแหละ
พอหนังมาเปลี่ยนแนวไปนะ ผมมองอย่างนี้นะเรื่องนี้
อืม อะรู้สึกยังไงของเรารู้สึกยังไง
คือมัน ผมนึกถึงหนังของ Blumhouse นะก็คือว่าเมแกนเนี่ยเป็นหนังของ Blumhouse นะครับผมเอาอย่างนี้ก่อนนะ
อ่า
เป็นของ Blumhouse นะฮะเมแกนนะ แล้ว Blumhouse เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องการทำหนัง สยองขวัญ นะครับผมพี่นุ้ยก็รู้อยู่
อืม
นะฮะ Blumhouse เขาขึ้นชื่อ
อื ม
เรื่องการทำหนังสยองขวัญหนังระทึกขวัญนะครับผมเป็นเครื่องหมายการค้าเลย นะฮะเยอะแยะเลยฮะ ไม่รู้จะพูดอะไร ดีอะฮะผมก็คือตั้งแต่สมัย Insidious อะไรอย่างนั้นเลยฮะแล้วก็
ใช่
ล่าสุดอะไปคว้าสิทธิ์ Saw มาแล้วนะฮะจะทำภาคใหม่
อืม
ภาคใหม่เนี่ยจะอยู่กับ Blumhouse แล้วก็ ฮาโลวีนอีกฮาโลวีนไตรภาคอะก็ Blumhouse นะครับผม
อืม
หนังเรื่องอื่นอีก Get Out อะไรหนังที่เป็นแบบ iconic ของค่ายเนี่ย
เออเป็นหนังขึ้นหิ้งอ่ะเออ
คือนิ่งเยอะแยะเลยหรือว่า Split ก็ได้หรือ Glass พวกเนี้ย อะไรของ Blumhouse ทั้งนั้นนะฮะผม ทีนี้แหละ ภาคแรกอ่ะมันเป็นหนังแบบแนวชักกี้นะฮะก็คือเป็นหนังไล่เชือด
อืม
หนัง slasher นะไล่เชือดนะครับผมไล่ฆ่าแต่ว่าเขา ผสม ความสดใหม่ของยุคปัจจุบันก็คือเรื่องของ AI แล้วก็ robot
ของ AI เนาะเออ
แล้วก็มาใส่ไว้ในหนังนะครับผมผสมกับการไล่เชือดแบบชักกี้แบบเก่านะ ชักกี้เป็นตุ๊กตานะตุ๊กตาเด็กนะส่วนอันเนี้ยเป็นตุ๊กตาผู้หญิงเหมือนกันแต่เป็น AI robot ให้เข้ากับยุคสมัยนะครับสมัยนี้ไล่เชือด นะแล้วก็ เข้ากับเขาเรียก สตูดิโอที่สร้างสตูดิโอ Blumhouse เนี่ยขึ้นชื่อด้านของแนว slasher หรือว่าระทึกขวัญอยู่แล้วนะมันทำให้หนังอ่ะมันดูกลมกล่อมเลยสตูดิโอผู้สร้างหนังระทึกขวัญสยองขวัญติดตา คนดูอยู่แล้วภาพอะมันติดอยู่แล้วนะแล้วก็ทำหนังแบบอย่างเงี้ยไล่เชือดเนี่ยมันเข้ากันนะครับผม
อืม
นะ ทีนี้แหละพอภาคนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยฮะจากตัวอย่างหนังที่เราเห็นกันอยู่นะครับผมในตัวอย่างหนังเราจะเห็น มันจะมี AI Robot อะมาสู้กันนะครับผมนะฮะสู้กันละหนึ่งละนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะที่จะเห็นได้ชัดอะก็คือเรื่องของ ความมีสีสันแบบแฟนตาซีมากขึ้นนะครับผมเนี่ยผมให้ดูเลย นี่ฮะ นะมันมีความแฟนตาซีมากขึ้นนะมันอาจจะ
อืม
มองนะครับผม ล้ำมาอีกขั้นหนึ่งอ่ะคล้ายๆพวกทรอนพวกเนี้ยฮะ นะครับผมพวก
อืม
costume พวกงาน production design นะออกแบบงานสร้างอ่ะคล้ายๆพวกทรอนอะไรเงี้ยมีแสง นีออนต่างๆแล้วก็มีชุดแบบ ดูดิสโก้ดูอะไรล้ำหน่อยนะครับผมซึ่งภาคแรกไม่มีนะฮะ ภาคแรกอ่ะมันจะเป็นแบบ
ใช่
เสื้อผ้าต่างๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆการออกแบบการสร้างอ่ะ มันจะเป็นแบบปกติทั่วๆไปนะก็คือในชุมชนชุมชนเนี่ยนะฮะ
อืม
มีบ้านคนมีรถธรรมดาขับนะครับมันต้องรถแบบสมัยใหม่รถธรรมดาเนี่ยฮะหรือว่าไปแคมปิ้งกันไปอะไรกันนะทำงานในบริษัท ก็จะมีโต๊ะออฟฟิศต่างๆปกตินะครับผมนะแต่อันนี้มันไปอีกขั้นหนึ่งนะ มันก็แบบคล้ายๆหนังเลยหนังไซไฟนะฮะอย่างที่พี่นุ้ยพูด
อืม
ไซไฟแฟนตาซีนิดหนึ่งด้วย นะ แล้วก็พอมันไปเน้นตรงนั้นอ่ะ มันทำให้ ความระทึกขวัญอะไรอ่ะเขาเปลี่ยนไปผมมองว่าเขาอ่ะ
เออลด
ตั้งใจเปลี่ยนเลยฮะไม่ใช่แบบทำผิดพลาดนะครับผมอันนี้คือ เขาต้องการเปลี่ยนโทนแล้วก็ feel หนังไปเลยนะครับผมโทนหนังไม่เหมือนเดิมเลยฮะเป็นความตั้งใจ่แน่นอนนะครับผมไม่ได้แบบผิดพลาดหรือเลินเล่อนะครับผมตั้งใจ
ใช
นะทีนี้พอเปรียบเทียบกันนะครับ อันแรกระทึกขวัญ horror สยองขวัญนะไล่เชือด
อืม
กับอันนี้เนี่ยไซไฟนะครับผมแล้วก็มีแฟนตาซีด้วยนะครับเสริมเข้ามาเนี่ย
อืม
ถามว่าผมชอบแบบไหนมากกว่าผมชอบอันแรกมากกว่าภาคแรก ชัดเจนเลยฮะ
ใช่
ไม่ ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะแน่นอนนะ
ไม่เอาของ ไม่ต้อง ก็เราไปดูหนังสยองขวัญไงก็คือว่าคนที่ไปดูเมแกนนะความคาดหวังคือจะไปดูหนังสยองขวัญหนังสยองขวัญไม่ต้องทำสเกลแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าสเกลแบบ
เออ อืม
macro scale ระดับข้ามชาติจะไปยูอง UN ถ้าไม่ได้มีความคาดหวังมาจากภาคแรกอะเราดูไปเรื่อยๆอะมันก็ดูได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เขาบอกว่าเอ้ยคุณมาดูหนัง
อืม
horror นะ ก็ไม่สยองไม่ได้มีเรื่องเนี้ยไม่มีความสยอง แล้วมันออกจะสอนแบบออกจะกลายเป็นดราม่าเป็น science fiction กับดราม่าด้วยซ้ำดราม่าก็คือสอนว่าแบบเออเนี่ยการที่แบบจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเออหุ่นมันก็แล้วมันพูดถึงเรื่องศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออหุ่นยนต์เนี่ยมันสุดท้ายปุ๊บเนี่ยพอเวลามันอยู่อยู่ไปมันก็จะมี
อืม
sense ของ morality ก็คือมีศีลธรรมขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเออใช่ไหมกลายเป็นเมแกน
อืม
จากเดิมที่ร้ายเอาเปลี่ยนมากลายเป็นดีแต่ว่านั่นมันไม่ใช่หนังสยองขวัญไงมันกลายเป็นสิ่งอื่นก็เลยจะบอกว่า นั่นแหละมันก็เลยทำให้ความสนุก ลดลงแต่ว่าถ้าใครที่คาดหวังจะไปดูหนังแบบเออเป็น AI อยากได้ความคิดอะไรแบบเรื่องของ AI อะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าได้อยู่อะแต่พอดีมันมีบรรทัดฐานของภาคแรกมามันก็เลยทำให้แบบ
อืม
รู้สึกแบบ โอ้ยเหนื่อยเวลาดูไปแล้วแบบเหนื่อยเมื่อไหร่คือคนไปดูหนังสยองขวัญนะมันจะเป็นอารมณ์แบบรออะเมื่อไหร่จะถึงฉากนั้นเมื่อไหร่จะน่ากลัวเมื่อไหร่จะแล้วมันไม่ตอบเลยอะค่ะแล้วมันก็กลายเป็นหนังแบบที่บอกอะแฟนตาซีมีความเป็นแฟชั่นขึ้นมาหุ่นยนต์สองตัวมาสู้กันอะก็ถามว่าถ้าเราคาดหวังจะไปดูอะไรประมาณเนี้ยเออแบบว่ามันก็ดูผ่อนคลายอารมณ์ให้แง่คิดโอเคอย่างเงี้ยได้
อืม <laughs> อืม
เอออย่างเงี้ยก็จะตอบกับความคาดหวังอยู่ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนของภาคหนึ่งแล้วคิดว่าจะไปดูภาคเนี้ยก็ขอบอกเลยว่าเสียใจ